ซิกเมื่อวานวิชาฟิสิกส์อาจารย์สอนเรื่องอะไรหรอ
อ๋อ เมื่อวานน่ะเรียนเรื่องการเคลื่อนที่แบบหมุนกับทอร์กน่ะ
โหยไม่รู้เรื่องเลยสอนหน่อยนะ
ได้ครับ การเคลื่อนที่แบบหมุนก็อย่างเช่น การหมุนของแท่งวัตถุ แกนหมุนแกนหนึ่งซึ่งผ่านจุดปลายของแท่ง โดยที่มีระยะห่างแกนหมุนเท่าเดิม และครบรอบพร้อมกัน ถ้าหมุนอย่างสม่ำเสมอ และทีเป็นเวลาครบรอบ ซึ่งอัตราเร็วเชิงมุมของการหมุนก็คือ โอเมก้าเท่ากับ2พายส่วนที และทิศทางของโอเมก้าก็คือให้เรากำมือขวา โดยให้นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยโค้งไปตามการหมุน นิ้วโป้งที่ตั้งขึ้นก็จะชี้ไปทางทิศของความเร็วเชิงมุม แล้วเมื่อแท่งวัตถุกวาดไปรอบจุดศูนย์กลางมุมที่กวาดไปนั้น จะเรียกว่าการกระจัดเชิงมุม ซึ่งจะมีค่าเท่ากับการกระจัดหารด้วยรัศมี และความเร่งเชิงมุม ก็คือ ความเร็วเชิงมุมที่เปลี่ยนไปใน 1 วินาที หรือแอลฟาเท่ากับเดลต้าโอเมก้าส่วนที ซึ่งคำที่ใช้บอกความสามารถในการรักษาสภาพการหมุน คือโมเมนต์ความเฉื่อย ถ้าโมเมนต์ความเฉื่อยมาก วัตถุจะรักษาสภาพการหมุนได้ดี จะหยุดหมุนยาก และถ้าโมเมนต์ความเฉื่อยน้อย วัตถุจะรักษาสภาพการหมุนไม่ดี จะหยุดหมุนได้ง่าย ซึ่งการหาโมเมนต์ความเฉื่อยของอนุภาพรอบแกนหมุนสามารถหาได้จากสมการ I เท่ากับซิกมา mr กำลังสอง ซึ่งโมเมนต์ความเฉื่อยของวัตถุนั้นจะขึ้นอยู่กับรูปร่างของวัตถุด้วย เช่น ถ้าเป็นวัตถุทรงกลมตัน มวล m รัศมี r จะได้ I เท่ากับวงเล็บเศษ2ส่วน5คูณกับ mr กำลังสอง ถ้าเป็นทรงกลมกวง มวล m รัศมี r ก็จะได้ I เท่ากับวงเล็บเศษ2ส่วน3คูณกับ mr กำลังสองเป็นต้น แล้วถ้าเราพิจารณาชิ้นส่วนเล็กๆของแผ่นกลมที่หมุนอยู่ ให้ชิ้นส่วนเล็กๆมีมวล m อยู่ที่ระยะ r และมีแรงย่อย F มากระทำต่อมวลนั้น เมื่อคิดการเคลื่อนที่เชิงเส้นของมวล m มวลนั้นจะมีความเร่งในแนวตั้งฉากกับรัศมี a ตามสมการ F เท่ากับ ma โดยนิยามของทอร์กที่กระทำกับวัตถุจะมีค่า ทอร์กเท่ากับรัศมีคูณแรง ซึ่งจากการเคลื่อนที่เป็นวงกลมของมวล m จะมีความสัมพันธ์ระหว่างความเร่งในการเคลื่อนที่เชิงเส้นและเชิงมุม คือ a เท่ากับอัลฟา r ก็จะได้เป็นทอร์กเท่ากับ r คูณกับวงเล็บ m อัลฟา r หรือทอร์กเท่ากับวงเล็บ mr กำลังสองคูณอัลฟาซึ่ง mr กำลังสองก็คือโมเมนต์ความเฉื่อย เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าทอร์กเท่ากับ I อัลฟา แล้วถ้าวัตถุหมุนรอบแกนที่อยู่กับที่ จะมีพลังงานจลน์ของการหมุนเกิดขึ้น จากเรื่องพลังงานจลน์ที่เรียนมา ที่ว่า EK เท่ากับวงเล็บเศษ1ส่วน2 mv กำลังสอง จาก v เท่ากับโอเมก้า r จะได้เป็น EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 m วงเล็บโอเมก้า r กำลังสอง เพราะฉะนั้น EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 I โอเมก้ากำลังสอง แต่ในกรณีที่วัตถุกลิ้งบนพื้นไม่ว่าแนวใด พลังงานจลน์ของการกลิ้งต้องคิดจากพลังงานจลน์ของการเลื่อนตำแหน่ง และพลังงานจลน์ของการหมุนด้วย นั่นก็คือ EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลังสองบวกกับเศษ1ส่วน2 I โอเมก้ากำลังสอง ทั้งหมดนี่ล่ะที่อาจารย์สอนไปเมื่อวาน
อืมขอบใจมากๆนะซิก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ทีหลังก็ตั้งใจเรียนหน่อยนะ